น้องก็จะมีแนวปิดให้นำครับปุ่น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 เบิ่งกบพี่น้องโอ้ยโดดเก่งแฮงพี่น้อง เบิ่งทีละครับถ้าเฮาบ่ใส่ตะข่ายข้างบนนี่กันไว้เพิ่นโดดจังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นจะกระโดดแล้วก็จะออกได้เนาะ ถ้ากบนี่ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดความสูงนี่อยู่ประมาณเมตรหนึ่งได้แห่งดีพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้ก็บ่พอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง มาเบิ่งกระชังลอยครับผมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ ถามบ่าวน้องมาหลายเนาะครับเนาะบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งกระชังลอยครับผมว่า กระชังลอยเฮานี่สิขนาดเท่าใด สิใส่เท่าใดเนาะเฮาสิเอาลงน้ำส่ำใดเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งกระชังลอยนะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวน้องก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งกระชังลอยนะครับผมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดแล้วเพิ่นบ่เข้าใจเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งกระชังลอยครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ่ง สับปะรดครับผมปลูกไว้เบิ่งติล่ะงามแห้งครับหน่วยนี้กำลังสุกครับพี่น้อง ข้างบนของบ่าวน้องเนาะเบิ่งติล่ะกำลังสุก สับปะรดหรือบ้านเฮาก็เอิ้นกระทกโลกพี่น้องเบิ่งครับผมปลูกไว้ใส่ต้นแค่นี่เนาะเพิ่นก็สิเป็น ซ้ำเป็นข้างให้เพิ่นครับผมเวลานั้นก็สิย่อยลงมาอู้งามเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งอีกครับทีนึง ไปเบิ่งกระชังเลยครับผม นี่แล้วนะครับผมกับขนาดกระชังลอยของบ่าวน้องเนาะเบิ่งเลยครับผม บ่าวน้องก็ เอามาเลี้ยงปลาครับผมเราก็จะเฮ็ดกระชังกระชังลอยแบบนี้เนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เบิ่งปลาไปนำกันเลยครับผม พี่น้อง เลี้ยงปลาดุกใส่นี่ครับผม น้องก็พาพี่น้องมาส้มปลาเลยเนาะครับเนาะ รุ่นนี้ก็สิเป็นปลาดุกยักษ์ครับผม เพราะว่าบ่าวน้องก็สูบขึ้นมาไว้นี้เนาะ เอารุ่นนี้ก็จะพอขายแหละพี่น้องของบ่าวน้องเนาะ นี่แหละครับผมขนาดกระชังของบ่าวน้องนี่ก็อยู่ ขนาดกระชังสิบ่ทอกันนะพี่น้องตัวนี้สิอยู่สอง สองคูณสามครับพี่น้อง ทั้งกว้างของเพิ่นนั่นเนาะครับเนาะนั่นทั้งนั้นอยู่ประมาณสองเมตรครับผม ทั้งยาว สามเมตรครับพี่น้อง ของบ่าวน้องก็เอาขึ้นหกสิบเซน เฮาก็เอาไม้นี่เนาะครับเนาะ ซักไว้จังซี่ครับผมซักลักไว้เพราะว่าเพื่อหยังติ เวลานั้นเพิ่นจะบ่ลอยหนีเนาะบ่ซั่นถ้าเฮาบ่ซักลัก เพิ่นก็ อาจจะลอยไป พุ่นละครับกระจายไปทั่วหนองเฮาเนาะ นี่ของบ่าวน้องก็ ขนาดกระชังนี่ครับพี่น้องมันสิใหญ่หน่อยบ่ทอกันเนาะ เฮาต้องเอาไอ้ เฮาวัดกระชังก่อนครับผมบางเที่ยเพิ่นก็บ่ได้เป๊ะตามตามที่เฮาคิดไว้เด้ครับพี่น้องเฮาต้อง เอาเฮาเอากระชังออกมาแล้วเฮาก็ต้องเอาตลับเมตรมาวัดใหม่ก่อนเฮาค่อยตัดเนาะพี่น้องเนาะบ่ซั่นเฮาไปเฮาไปตัดเลย เฮาสิไปว่าสอง สองคูณสองตามเขาเจ้าว่านั่นมันบ่แม่นเด้ครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องก็ทดลองเบิ่งแล้วลองเฮ็ดเบิ่งแล้วเนาะ บางเที่ยมันก็ มันสิบ่เท่ากันกับที่เฮา วัดไว้เนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องเอาตลับเมตร มาวัดใหม่ก่อน บางเที่ยมันก็สิเป็น สองเมตรกว่าจังซี่เนาะพี่น้องฝั่งทางนี้เนาะ ฝั่งทางทางทางฝั่งทางสันนี่เนาะ เฮาต้องเอาตลับเมตรมาวัดก่อนแล้วเฮาค่อยตัดเฮ็ดบ่ซั่นเพิ่นก็สิ สิบ่ลงโตกันกับกระชังเฮาเฮ็ดไว้เนาะพี่น้อง นี่ครับผมสามทางสามทางสามทางงอของบ่าวน้องนี่เนาะสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมสามทาง เฮาก็จะเฮ็ดสามทางนี้ สามทางงอเนาะ ก็จะมี อีก สามทางงอนี่ เฮ็ดมีอยู่แปดโตพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่ข้างล่างแล้วก็ ข้างบนข้างล่างนำเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาจะใส่ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งแล้วข้างล่างนำอีก อยู่ล่างอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ทั้งเบิดนี่ก็ต้อง ฝั่งนี่ก็สี่โตแล้วพี่น้องแปดโตฝั่งผุนนำเนาะ นี่แหละครับผม กับตัวกลางนั่น ตัวกลางนั่นเป็นสามทางสามทางตรงพี่น้องบ่าวน้องเอิ้นสามทางตรงเนาะนี่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องจะบ่เข้าใจ เพราะว่าพี่น้องบ่าวน้องเพิ่นก็เพิ่นบ่เข้าใจนะครับ บ่าวน้องก็เฮ็ดกระชังให้เพิ่นเบิ่งเนาะ นี่ครับสามทางตรงตัวนี้ก็คือ แค่สี่โตพี่น้อง ก็ใส่นี่หนึ่งกับข้างล่างอีกสอง กับฝั่งนั่นอีก สามสี่ลงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมก็ใส่ขนาดนี้ ก็ใส่กาว เอากาวทาน้ำเด้อพี่น้องเขาก็เอามาซุบนี่ปุ๊บ เขาก็ทากาวใส่ เพราะว่าตัวกลางนั้นเขาต้องตัดออก ตัดแล้วก็ซุบใหม่พี่น้อง สมมุติว่าเขาติตัดแบบเนาะเขาต่อกลางมาแล้วเขาก็ต้องตัดแบบ ที่แรกเขาต่อยาวไว้เลยครับ แป๊บตัวนี้เนาะ แป๊บแป๊บตัวนี้เขาเฮ็ดยาวไว้ก่อนเลยเฮ็ดยาวไปแล้ว เวลานั้นเขาจึงมาตัด ตัดตัวกลางนี่พี่น้องซุบเอาเนาะ เขาตัดแล้วเขาก็เอาสามทางตรงมาซุบกึบเอากาวท่าสองด่านเนาะครับพี่น้องก็ซุบเข้าหากันเลย เขาจะได้เฮ็ดง่ายเขาบ่ต้องตัดแบบ ถ้าเขาเฮ็ดตัวนี้เขาตัดออกมันสิเป็นท่อนบ่ล่อนท่อนแทนพี่น้องเขาต้องเฮ็ด ตัวยาวยาวไปเลย ตีขอกเป็นสี่เหลี่ยมก่อนที่แรก อย่าเพิ่งใส่ตัวกลางพี่น้องนี่ ตัวกลางตัวนี้อย่าเพิ่งใส่ เวลานั้นเขาเฮ็ดแล้ว เขาค่อยตัด ตัวกลางนี่ออก เอาเลื่อยตัดปาดลงเลยเนาะพี่น้อง เวลาเขาเอาสามทางนะมาซุบ แล้วเขาเอา กาวท่าเขาก็เอาลงข้างล่างเขาก็มาตั้งโค้งข้างล่างอีกพี่น้อง หกสิบเซนเนาะพี่น้องถ้าใส่ถ้าเลี้ยงปลาดุกนี่เอาขึ้นจากน้ำเฮาสิเฮ็ดโครงกระชังไว้ก่อน นี่แหละครับผม ประมาณขึ้นจากน้ำหกสิบเซน ลงน้ำมันแล้วแต่กระชังเนาะพี่น้องบางทีกระชังเฮาก็ สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบจังซี่ครับ พอเฮาขึ้นเทิงนั้น ประมาณหกสิบ เหลือเท่าไหร่เฮาก็ปล่อยลงน้ำเบิดเลยพี่น้อง ถ้าจะเลี้ยงปลาดุกเนาะ เลี้ยงปลานิ่นนี่เฮาก็ต้องสมมุติว่าเมตร สมมุติว่ากระชังของพี่น้องนี่ เมตรห้าสิบเนาะครับเนาะ เมตรห้าสิบนี่เฮาก็เอาลงน้ำเมตรหนึ่งเฮาเอาขึ้นเทิงนี่ แค่ห้าสิบเซนปลานิ่นเพิ่นบ่เป็นปลาที่กระโดดเนาะ นี่แหละครับผมเฮาก็เฮ็ดขนาดนี้แหละ แล้วก็มัด มัดไอ้ ขวดน้ำใส่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ เฮาก็มัดขวดน้ำใส่น้ำครับผม ก็จะมัดขวดน้ำใส่ นี่แหละครับผมนี่เฮ็ดให้เพิ่นลอยเนาะทุ่นลอยของเฮา นี่ครับเฮาก็มัดขวดน้ำใส่แบบนี้ครับนี่ ว่าของบ่าวน้องก็โดนแล้วครับผมใส่มานี่หลายปีแล้ว ก็มัดขวดน้ำใส่ ฝั่งนี้ ใส่สองครับพี่น้องหนึ่ง แล้วก็สองฝั่งนี้เนาะ เฮาจะมามัดอยู่ข้างนี้อีกสาม ฝั่งนี้ใส่สาม ฝั่งยาวนี่เนาะใส่สามอัน แล้วก็ฝั่งทางนั้นใส่สองพี่น้อง ฝั่งกว้างเนาะ ใส่สองขวด เฮาก็จะมา ทางนี้สามทางนี้สามก็เป็นหกเจ็ดแปด เก้าสิบกระชังนี่ใส่สิบขวดก็ได้พี่น้อง ขวดน้ำนี่เนาะเฮาก็มัดเอาคือของบ่าวน้อง จะเฮ็ดง่ายครับ เพราะว่าเฮา เฮาใส่หนวดกุ้งนี่พี่น้องก็ดีอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นสิได้อยู่ประมาณปีหนึ่งเนาะ ของบ่าวน้องก็เลย เอามาใส่ นี่แหละครับผมสายไอ้สายอันนี้แทนเนาะสายลวดนี่ครับพี่น้องนี่ เฮาใส่เส้นนี้แทนก็ได้ หรือพี่น้องมีเสือกก็เอาเสือกใส่ก็ได้พี่น้องเพิ่นจังบ่ขาดง่ายเนาะ ถ้าเฮาใส่ไอ้หนวดกุ้ง ก็ได้ดีดอกพี่น้องแต่ว่าสิได้อยู่ประมาณปีหนึ่งก็ขาดถ้าเฮาใส่พวกเสือก หรือลวดมัดนี่จะได้ได้โดนกว่าพี่น้อง เฮาจะได้ใส่โดนกว่าเนาะ นี่แหละครับผมบ่าวน้องกะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นกะบ่เข้าใจพี่น้องเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ ว่าเฮ็ดกระชังจังไดเนาะบ่าวน้องเพิ่นว่า เพราะว่าเฮาเน้นเน้นเลี้ยงปลาดุกนี่จะบ่เฮ็ดเลิกปานใดพี่น้อง บ่เนาะ ถ้าเลี้ยงกบนั่นจังเอาขึ้นสูงพี่น้องถ้ากบนั่นเมตรหนึ่งได้แฮ่งแต่ดีครับ เอาขึ้นจาก ขึ้นจากน้ำมัน เมตรหนึ่งแห้งดีครับพี่น้องก็จังบ่ได้ใส่แนวกันไว้เนาะ คือของบ่าวน้องใส่ใส่กบนี่ครับผม ใส่กบนี่อยู่ประมาณ มันต้องล็อกข้างบนไว้นำเนาะ นี่แหละครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องกับสิพาพี่น้อง ย่างไปเบิ่งกระชังกบนำเนาะ เพราะว่ากระชังกบของบ่าวน้องนี่ก็จะปิดข้างบนไว้นำ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งกระชังกบก่อนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมกระกระชังกบของบ่าวน้องเนาะนี่บ่าวน้องก็จะปิด นี่ครับล็อกข้างบนไว้นำแต่ว่าความสูงนี่ก็อยู่ประมาณหกสิบ ถึงแปดสิบพี่น้องของบ่าวน้องนี่เนาะ จะเฮ็ดอยู่ขนาดนี้แหละครับผม บ่าวน้องก็จะมีแนวปิดให้นำครับปุ่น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 เบิ่งกบพี่น้องโอ้ยโดดเก่งแฮงพี่น้อง เบิ่งทีละครับถ้าเฮาบ่ใส่ตะข่ายข้างบนนี่กันไว้เพิ่นโดดจังซี่แหละพี่น้อง เพิ่นจะกระโดดแล้วก็จะออกได้เนาะ ถ้ากบนี่ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดความสูงนี่อยู่ประมาณเมตรหนึ่งได้แห่งดีพี่น้องพี่น้องจังจะบ่ได้เอาตะข่ายมาปิดข้างบนเทิงเนาะ แต่ของบ่าวน้องนี่แต่ก่อนเนี่ยเอาเป็น เลี้ยงปลาครับพี่น้อง บ่าวน้องเอามาเลี้ยงปลาเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่บ่าวน้องเอามาเลี้ยงปลา แล้วก็ ที่นี่บ่าวน้องก็เลยเห็นกระชังเพิ่นว่างบ่าวน้องก็เลยเอามา มาเลี้ยงกบแทนพี่น้อง เลี้ยงกบนี่ก็ได้ดีคือกันครับผมนี่แหละเอาก็เอาเห็ดประมาณนี้เอาโฟมใส่แล้วก็ทุ่นลอยคือของบ่าวน้องนี่เนาะ พูนครับพี่น้องเมื่อกี้ล่ะ ความโดดเก่งเพิ่นเนาะ ว่าตาอันนี้เพิ่นโดดเก่งแห้งพี่น้อง นี่แหละครับผมกระชังลอยก็ดีแบบนึง ก็เฮ็ดแบบนี้แหละก็คือของบ่าวน้องเนาะ แต่ก่อนบ่าวน้องนี่ จะเฮ็ดกระชังชักซักไว้เลยเด้ครับพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นจะ อยู่ในสาใหญ่เนาะ ในสาใหญ่บ่าวน้องก็สิซักกระชัง ใส่ข้างหนองสาไว้เลยครับแต่ก่อนบ่ทันหูเฮ็ดกระชังเนาะบ่ทันเฮ็ดกระชังลอย ก็สิ ขึ้นขึ้นตามน้ำ เวลาน้ำขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเพิ่นขึ้นมาบัด บ่าวน้องก็บ่ทนครับเพราะว่าหม่องนี้เป็นหม่องห้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องลบไปเบิ่ง กระชังอยู่ข้างล่างต่อนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งคร่าวๆก่อนมาเบิ่งกระชังกบนำครับผม เพราะว่ากระชังลอยถ้ากบเราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับตัวหุ่นก็สิเป็นปลาคอครับ หุ่นตัวคอนี่สิสูงเด้พี่น้องสูงกว่าเนาะ สูงอยู่ประมาณปลาคอนี่อยู่ประมาณแปดสิบ นะครับพี่น้องสูงอยู่ประมาณแปดสิบเพราะว่าปลาคอเนี่ยเพิ่นเป็นปลาที่กระโดดเก่งคือกันกับกบนี่พี่น้อง ต้องเฮ็ดสูงกว่านี้อีก นี่แหละครับผมบ่าวน้องกะ พาพี่น้องมาเบิ่งข่าวๆก่อน เดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปเบิ่งกระชังอยู่ข้างล่างเลยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมแต่ก่อนบ่าวน้องกะ เริ่มจะเลี้ยงแต่ก่อนนี่เนาะกะ เฮ็ดกระชังแบบซักไม้เอาพี่น้อง แต่ก่อนเฮาบ่ฮู้ว่าน้ำสิเพิ่นสิมาแบบใดเนาะบ่าวน้องกะใส่ แบบ ซักไม้เอา ซักไม้เวลาน้ำมาพี่น้องเพราะว่าของบ่าวน้องนี่จะเป็น มีห้องน้ำเนาะน้ำเพิ่นจะไหลมาจากข้างบนพุ่นครับลงมานี่ บ่าวน้อง ลูกเกียบบ่ทันพี่น้องเพราะว่าฝนตกแห้งตอนนั้นเนาะน้ำจนลวดสานี่ ถ้าเอาปลาก็สิบ่ทันพี่น้องถึงน้ำมาแน่ถึงปลาก็สิออก บ้านบ่าวน้องก็เลยนี่แหละครับผมก็ เลยได้กระชังลอยคู่มือนี่ก็สบายพี่น้อง เวลาน้ำขึ้นก็ขึ้นตามน้ำเลยพี่น้องนี่ ของบ่าวน้องถ้าพี่น้องเห็นยามหนาหนาแรงเนาะเพิ่นก็ลงไปพูนล่ะพี่น้องลงไปข้างล่าง นี่ตอนนี้น้ำขึ้นพี่น้องเพิ่นก็มาขึ้นขึ้นมาตามน้ำเลย สบายครับพี่น้องมัน แก้ปัญหาได้ดีแห้งคือข้อดีของกระชังลอยเนาะ ของบ่าวน้องก็เฮ็ดไว้แบบนี้ล่ะ เฮาก็เลี้ยงปลาไว้น้ำแน่นี่ครับ ตัวนี้ก็บรรจุได้ปลาอยู่ประมาณ ถ้าอยากให้ดีกระชังซ้ำนี่ก็อยู่ประมาณห้าร้อยพี่น้อง เนาะห้าร้อยถึงพันก็สิพอดีถ้าเฮาเลี้ยงหลายเพิ่นก็แออัดเพราะว่า เพิ่นสิได้อยู่มุมมุมบ่กว้างเนาะพี่น้องมุมแคบซ้ำนี่เนาะมันจะบ่คือคือสาใหญ่จังซี่ถ้าสาใหญ่จังซี่เฮาปล่อยลงนี่ก็ บ่ได้หัวบ่ได้หัวซาอาหาร เพิ่นก็ไปหากินตามนี่ได้แต่ว่าตัวนี้เฮาก็ ดีคืออย่างหนึ่งก็คือ เฮาได้ให้อาหารแล้วเฮาก็ได้กักบริเวณเพิ่นไว้เวลาเฮาจะเอาปลาขึ้นขายง่ายครับพี่น้องเฮ็ดกระชังลอยเนาะ ถึงเฮามีสาหน่วยเดียวคือบ่าวน้องเว้า บอกให้พี่น้องฟังอยู่เนาะครับเนาะ มีสาหน่วยเดียวนี่เฮาก็สามารถนี่ครับเลี้ยงปลาได้หลายชนิดเนาะ ถ้าพี่น้องสนใจกับพี่น้องก็เข้าไปกดเบิ่งของบ่าวน้องได้ครับผมเพราะว่าบ่าวน้องก็พาพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตัด ตัดแป๊บเนาะ ซื้อแป๊บมาเท่าใดเท่าใดนี่บ่าวน้องก็ พาพี่น้องไปเฮ็ดอยู่ครับผมก็สิมีคลิปเฮ็ดกระชังอีกคลิปหนึ่งของบ่าวน้องอยู่เนาะครับเนาะ พี่น้องยังเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อถ้าผู้ใดบ่บ่เข้าใจเนาะ เฮาเฮ็ดกระชังลอยไว้ก็ดีพี่น้อง เฮาก็จะได้เลี้ยงง่ายเนาะ เบิ่งครับเบิ่งพาพี่น้องมาชมเสาวรสนำกันครับ เป็นหน่วยดีแฮงเด้พี่น้องดกดีเนาะครับเนาะพูดพูดพูดเบิ่งครับ ส้มเบิ่งแบบ พาพี่น้องมาส้มเบิ่งขาวๆก่อนเสาวรส บ่ได้พาพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้จักเที่ยเนาะ พูนครับ กำลังสิสุกเลยพี่น้อง กินส้มนี่โอ้แซ่บดีแต่พี่น้องเพิ่นหอมเนาะหอมห่วย นี่แหละครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะพาพี่น้องเฮ็ดคลิปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ